สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน เอา <laughs> ไม่ต้องหัวเราะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการบวก การลบเศษส่วนนะครับ นักเรียนอยู่ที่หนังสือหน้าที่ 38 หน้าที่ 38 ความสำคัญของการบวกและการลบเศษส่วนนั้นนะครับ อยู่ที่ การทำส่วนให้ มันเท่ากันนักเรียนดู กรอบสีฟ้านะครับ หน้า 39กรอบสีฟ้าหน้า 39 เดี๋ยวก่อนครับ นักเรียนอ่านพร้อมกัน การบวก อ่านข้อความแล้วพอจะเข้าใจหรือยัง ไม่เข้าใจ มาดูการบวกเศษส่วนที่เท่ากันก่อนนะครับ ตัวอย่าง1 ส่วน 2บวกกันกับ3 ส่วน 2นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวส่วนด้านล่างคือส่วนอะไรครับ ส่วน2เหมือนกันสามารถบวกกันได้เลยโดย เอาเศษข้างบนเนี่ยมาบวกกันนะครับ จะได้เท่าไหร่1 บวก 3ได้ ด้านล่างล่ะ ด้านล่างเราจะไม่บวกนะครับ ด้านล่างเราจะไม่บวก ด้านล่างเป็น2มันก็จะเป็น2เหมือนเดิม เราจะไม่บวกส่วนเราจะบวกแค่เศษข้างบนเท่านั้นนะครับ วิธีการบวกเศษส่วนนะ ตัวอีกตัวอย่างหนึ่ง ยังไม่ต้องเขียนนะครับยังไม่ต้องเขียน5 ส่วน 3ลบกับ3 ส่วน 3เป็นวิธีลบได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ว่าวิธีลบนะได้เท่าไหร่ ถูกต้อง2 ส่วน 3นะครับเอาแค่5ไปลบกับ3ก็พอด้านล่างให้เป็น3เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือวิธีการบวกลบเศษส่วน ที่มีส่วนเท่ากันแต่ ในหนังสือไม่มีแบบนี้เลยมันง่ายเกินไปนะครับ ดูตัวอย่างที่หนึ่ง ดูตัวอย่างที่หนึ่ง 4 ส่วน 5บวกกับ9 ส่วน 10ส่วนเท่ากันไหมครับ ส่วนไม่เท่ากันนะครับเราเคยทำให้ส่วนมันเท่ากันมาแล้วหลายวิธีเลยครูสอนไปแล้ว ให้เอาอะไรมาคูณครับ
เอาสอง
เราจะคูณฝั่งซ้ายหรือจะคูณฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายน้อยกว่านะเราต้องคูณฝั่งซ้ายให้มันขึ้นมาเป็นเลข 10 โอเค
สอง
4 ส่วน 5คูณกับอะไรครับ คูณ2บวกกันกับ9 ส่วน 10ได้เศษส่วนใหม่เป็น
8 ส่วน
4 คูณ 2เป็น
8
5 คูณ 2เป็น บวกกัน ทีนี้บวกกันได้แล้วได้เท่าไหร่ครับ
11 ส่วน 10
ผู้ปกครองมาเขียนตรงนี้8 บวก 9 ได้ 10 7 ส่วน 10นี่คือการตอบ จะตอบเท่านี้ก็ได้หรือจะทำเป็นจำนวนครั้งเหมือนใน ตัวอย่างก็ได้หน้า 39 นะครับ พอจะเข้าใจหรือยัง โอเคมาดูอีกตัวอย่างนะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่สอง12 ส่วน 16ลบกับ5 ส่วน 8 ส่วนไม่เท่ากันลบกัน ทีนี้ ถามผู้ชายบ้างเลมอน เราจะคูณซ้ายหรือคูณขวาดีครับเลมอน
ขวาครับ
คูณขวา คูณด้วยเลขอะไรครับ
สอง สองครับ
เลมอนบอกว่าคูณด้วยเลข2ทำไมจึงคูณด้วยเลข2ครับ
2 8 16ครับ
เพราะว่าทำส่วนให้มันเป็น16นะครับจึงต้องเอา2มาคูณให้8เป็น เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็นเท่าไหร่
ยาว
ตอบได้เลย5คูณ2เป็น
10
8คูณ2เป็น
16
ทีนี้ลบกันได้แล้ว12ลบ10เหลือเท่าไหร่ครับ
2
2ส่วน
ส่วน10
เป็นยังไงยากไหมเรื่องนี้พอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ไม่ยากไม่ยาก เอาทีนี้เอาสมุดขึ้นมาทำ
ครูคะเขียนนี่ไหมคะ
ไม่ต้องครับมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้ว ทำหน้าที่40ใส่ในสมุด
ครูคะที่สองครับ ครูคะทำ16ไม่ได้หรอ ไม่ยอม
เดี๋ยวข้อที่1กูจะมาทำนะครับข้อที่1
เย้ ทำวิธีลบค่ะ
เอาข้อไหน
เอาข้อ3ค่ะ ข้อ2
มันมีวิธีบวก2ข้อกับวิธีลบ2ข้อ
เอาวิธีลบ
เอาวิธีลบข้อไหน
ข้อ2
โอเควิธีลบข้อที่2โจทย์ก็คือ30ส่วน7ลบด้วย3ส่วน14ครูควรที่จะคูณฝั่งไหนครับซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายนะครับเพราะว่าส่วนมันเป็น7มันน้อยกว่า14นะ โอเค30ส่วน7ลบ3ส่วน14คูณเท่าไหร่ดีครับ คูณ2เพราะว่า2 7 14ใช่ไหมครับ เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น30คูณ2ได้2คูณ0ได้0 2คูณ3เป็น60ด้านล่างเป็น14ลบกันกับ3ส่วน14 60ลบ3เหลือเท่าไหร่ครับ60ลบออก3เหลือ
57
57ส่วนด้วย14แล้วเราก็ ตอบ57ส่วนด้วย14นะครับ พอจะเข้าใจหรือไม่
เข้าใจ
โอเคให้นักเรียนทำข้อ1 2วิธีบวกแล้วก็ ข้อที่1วิธีลบข้อที่2ครูทำให้แล้ว ไม่ต้องทำครับ ก็นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็ทำด้วยนะทำหน้าที่40นะครับ แล้วก็การบ้าน
ทำข้อไหนบ้าง
ต้องสั่งงานด้วยเพราะว่าเขาอยู่บ้านเขาต้องมีงานส่ง
ไปว่า
หน้าที่16นะครับแบบฝึกหัดหน้าที่16นะ
โอเคค่ะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ได้ทำในห้องนะครับทำในห้องแค่ นี้
ไม่ได้อาบน้ำเลย
โอเคแล้วค่อยเจอกัน
ก็ควรไปหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่